สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกม linerangers ครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำว่า วิธีเก็บขนนกให้ได้เยอะๆ หลักหมื่นแบบผมนะครับ หกหมื่นห้าพัน แบบนี้สำหรับสายฟรีว่าเราจะได้มาด้วยวิธีไหนบ้างกันนะครับ ก็อย่างแรกเลยก็คือตารางล็อกอินรายเดือนนะครับ ทุกๆเดือนเราก็จะมีตารางล็อกอินออกมา ซึ่งในตารางล็อกอินนั้นก็จะมีทั้งตั๋วกาชาขนนก แล้วก็สิ่งของแจกอีกต่างๆมากมายนะครับ เพียงแค่ล็อกอินทุกวันเข้ามาเล่นเกมนะครับผม แล้วก็อันที่สองนะครับก็จะเป็นตัวภารกิจประจำวันนะครับ เมื่อเราเคลียร์ภารกิจประจำวันทุกอย่างก็คือเคลียร์ stage หลัก เคลียร์ stage special stage เคลียร์ PVP เคลียร์ stage จุติ ผสม ranger ผสมอุปกรณ์ แล้วก็แปรรูปคริสตัลนะครับ อย่างละหนึ่งครั้งทุกอัน เคลียร์แค่นี้เราก็จะได้โบนัสเคลียร์ภารกิจทั้งหมดสำเร็จนะครับ อันบนก็จะได้ทั้ง Ranger Point สามร้อย แล้วก็ขนนกอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Ranger Pass สำหรับใครที่ไม่ได้เติมนะครับ ก็จะได้เพียงแค่แถวบน ซึ่งแถวบนก็จะมีขนนกมากพอเพียงพอเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนใครที่จะเติม ก็จะได้ขนนกเพิ่มจากแถวล่างนะครับ ซึ่ง อาจจะเพิ่มได้ไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่าก็ได้จากเพิ่มมาพอสมควรนะครับผมสำหรับคนที่จะเติมตังค์ แล้วก็อันดับที่สี่นะครับ ก็จะไปเป็น ในกระดานห้องทดลองลับนะครับ ซึ่งกระดานห้องทดลองลับนี้ก็จะมีทั้งเราสามารถหากบได้ ซึ่งเป็นกบแดงหรือกบดำ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยก็จะรีได้หนึ่งครั้งรีฟรีนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะเป็นรีรูบี้แบบที่เห็นนะครับ ซึ่งในส่วนกระดานขนนกเนี่ยเราก็จะใช้เพชรม่วง หรือว่าเพชรที่ได้จากการตี PVP หรือว่าเพชรที่ได้จากการ guild war guild raid นะครับ ก็จะได้เอามาใช้ในนี้ได้ ซึ่งเพชรม่วงเนี่ยเราสามารถไปแลกร้านค้าได้ หรือว่าเรามา reset กระดานอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็มาหมุนเล่นครั้งละ หนึ่งพัน นะครับ อ่า นี่ยกยกตัวอย่างนะครับ ก็ random ไปเรื่อยๆ มันก็จะมีทั้งกบเขียว มีทั้ง ranger บ้าง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นขนนกเป็นหลักนะครับ ในด้านของกระดานห้องทดลองลับนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้มาหมุนเล่นนะครับสำหรับใครที่มีน้อย ก็พยายามถ้าเก็บมีเยอะมากพอแล้วก็อาจจะมาหมุนเล่นบ้างได้ เพื่อสะสมขนนกเพิ่มนะครับ ส่วนคนที่มีน้อยก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในแต่ละเดือนเราต้องเก็บสะสมตัว เหรียญตากิว แล้วก็ตัวของ เพชรม่วงนะครับ เพื่อไปแลกในจุดแลกเปลี่ยน ของกิวนะครับ เพื่อแลกตัว กบม่วงนะครับ ดังที่เห็นในรูปผมก็แลกไปแล้ว เพราะกบม่วงตัวหนึ่งก็จะได้แลกด้วยเหรียญตากิว หกสิบ เหรียญ แล้วก็เพชรม่วงอีก ห้าแสน เหรียญเลยนะครับ ต่อไปเป็นอันดับที่ห้านะครับ เราได้ขนนกอันดับที่ห้ามาจากการแลกคะแนน F นะครับผม โดยการที่เราไปที่ตัวบวกข้างขนนกนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ นี่ก็จะมีแลกคะแนน F กับขนนกนะครับ ว่าแลกได้ทั้งหมด ห้าสิบ ครั้ง ครั้งละ หนึ่งร้อย F นะครับ ก็เราแต่เราว่าจะแลกวันหนึ่งเท่าไหร่ ซึ่งเรามีการส่งคะแนนกาชา F มาเรื่อยๆสลับไปสลับมาเรื่อยๆกันอยู่แล้วนะครับ สำหรับใครที่ขาดแคลนขนนกจริงๆก็สามารถมาเอาจากที่นี่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วอันสุดท้ายนะครับของสายฟรีปกตินะครับ ก็จะได้ จากการไต่หอคอยอนันต์นะครับผม ซึ่งหอคอยอนันต์ไร้ขีดจำกัดนี้ก็จะมีในบาง stage จาก ห้าสิบ stage นะครับ ที่มีกล่องขนนกแจกฟรี ซึ่งกล่องหนึ่งก็จะมีประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับ ก็ครั้งหนึ่งด่าน stage หนึ่งที่แจกก็จะแจก สาม กล่องประมาณนี้ครับ ก็อาจจะได้มา สองสามร้อย ขนนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเดือนโคลาโบครับ อย่างเช่นในเดือนนี้นะครับ เป็นเดือนโคลาโบของ แฟรี่เทล นะครับ ก็ภายหลังกลางเดือนหลัง stage วิ่งหมดไป ก็จะมีตัว Event Puzzle เข้ามานะครับ ซึ่ง Event Puzzle ก็จะแจกตัวละครแจกฟรีของโคลาโบนั้นๆนะครับ อย่างในเดือนนี้ตัวละครแจกฟรีก็จะเป็นตัวเวนดี้นะครับผม อ่า เวนดี้ธาตุไม้ ซึ่งจะแจกตัวเวนดี้แล้วก็จะแจกเป็นขนนก แจกเป็นเพชรกิว หรือว่าแจกเป็นตั๋วก็อยู่ขึ้นอยู่ดุลยพินิจของตัวเกมนะครับว่าทาง จี เอ็ม เขาจะแจกอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็สำหรับในเดือนพิเศษนะครับ ก็เราก็จะมีอย่างเช่น เอ่อ วันครบรอบครึ่งปี วันครบรอบปีหนึ่ง หรือว่าช่วงคริสต์มาสปีใหม่นะครับ เราก็จะมีตาราง login พิเศษเข้ามา ซึ่งตาราง login พิเศษเนี่ย เราก็จะได้มีขนนกแจกด้วยเพิ่มมานะครับ อาจจะไม่มากแต่ก็เราก็ได้แจกฟรีมานะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ดาวเคราะห์ขนนกนะครับ ซึ่งจะมาในวันครบรอบปีเช่นกันในเดือนพิเศษ ซึ่งเป็นวันครบรอบปี วันครบรอบปีครึ่ง แล้วก็ช่วงคริสต์มาสปีใหม่เช่นเดียวกันกับตาราง login พิเศษนะครับ ดาวเคราะห์ขนนกนี้ทำให้ผมสะสมขนนกได้ถึง หกหมื่นห้าพัน ขนนกนะครับ ในเพียงแค่ สามสิบ วัน หนึ่ง เดือนเท่านั้นนะครับ โดยที่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้ ruby รีด่านเลย เราก็จะสามารถเก็บขนนกได้อาจจะประมาณครึ่งหนึ่งของผมอาจจะว่า สองสาม หมื่นนะครับ แต่สำหรับใครที่รีด่านนะครับ ก็สามารถเก็บขนนกได้ถึง หกหมื่นห้าพัน อย่างผมได้นะครับ เวลาเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ วิธีเก็บขนนกให้ได้เยอะๆหลักหมื่นอย่างผมสำหรับสายฟรีนะครับ สำหรับสายเสียตังก็สามารถใช้ ruby นะครับในการซื้อขนนกได้ สิบ ruby ก็จะได้ประมาณ หนึ่งร้อยเก้า ขนนก ซึ่ง หนึ่งร้อยเก้า ขนนกนี่ขึ้นอยู่กับเลเวลนะครับ ใครที่อยู่เลเวลสูงขึ้นขนนกที่ maximum ที่จะสามารถซื้อได้ก็จะเพิ่มมากขึ้นทีละขนทีละขนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเลเวลน้อยกว่านี้ก็จะซื้อได้น้อยกว่านี้นะครับ อย่างผมเนี่ยเลเวลตำนาน ยี่สิบเก้า ก็จะซื้อได้ หนึ่งร้อยเก้า ขนนกนะครับผม ก็สำหรับวิธีเก็บขนนกก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเรามา PVP กันดีกว่าครับ PVP ประจำวัน นี่นะครับ ดูได้นะครับว่าผลจากการที่ ผมเอาตัวเอลซ่า damage หนักธาตุไม้ของโคลัมโบแฟรี่เทลรอบนี้ลงนะครับ ผมสามารถที่จะ ตั้งรับชนะได้เยอะมากๆ และสามารถขึ้น Master สองได้โดยที่ผมไม่ได้เล่น ตีเองเลยนะครับ น้อยมากที่ผมมาเล่นตีเอง ส่วนใหญ่ตั้งรับชนะและก็ขึ้นลีกสูงขึ้นได้เองนะครับ ฉะนั้นใครที่เปิดได้หรือว่าอยากเปิดได้นักสืบก็เช่นกันนะครับ สามารถปั้น max ได้เลย สองตัวนี้เก่งมากในโคโลรอบนี้มีค่าแฝงค่อนข้างจะเยอะมาก แนะนำนะครับ ปั้น max ได้เลยทันที เป็น hyper max นะครับ damage หนักมากทั้งธาตุไฟนัตสึซึ่งเป็นสายพลัง แล้วก็เอลซ่าสายว่องไวธาตุไม้นะครับ คุ้มค่าแก่การปั้นทั้งสองตัวเลย ถ้าใครมีกบพอก็สามารถปั้นสองตัวได้เลยนะครับ อ่าไปเรามา PVP กันดีกว่า นะครับ ทีมแรก มีตัวตัดแร่ทั้งหมด สาม ตัว สี่ ตัว เพิ่มแร่อีก สอง ตัว แล้วก็เพิ่ม cooldown Ranger ห้า วิอีก สอง ตัวนะครับ ประมาณนี้ตัวชนเป็นอโคนี่อามาเทระสึหนึ่งตัวครับ นะครับ ลุยกัน โอ้ทีมเขาปล่อยบราวโยมิออกมาเยอะมาก น่าทางจะใส่เกียร์ลด cooldown Ranger เยอะนะครับ อาจจะใส่ถึง สาม จุดเลย เรามาดูเอลซ่ากันดีกว่าครับว่าจะยืนได้นานแค่ไหน damage ไปแล้วครับพึบโอ้โห กองหลังหายหมดเลยนะครับ โอ้ damage หนักมาก โอ้ผมตัวธาตุไม้ผมโดนฮิมาวาริสลับฝั่งหมดเลยนะครับผมแพ้ทางธาตุไฟ ฮิมาวาริก็ยังโหดอยู่เช่นเคยนะครับ คนก็ยังนิยมใช้กันอยู่ ใครที่มีก็หยิบฮิมาวาริชินจังมา combo ตัดแร่ได้อยู่นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปตาม top เป็น combo ตัวหนืดนะครับ เพราะว่า combo ตัวหนืดจำเป็นต้องมีเกียร์ที่ค่อนข้างจะดีนิดนึง ไม่งั้นก็ combo ตัวหนืดก็จะไม่ดีมากนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีเกียร์พร้อม อ่าเราสู้ได้นะครับผม เอลซ่าครับอยู่เยอะเลย โอ้โห ชนะไปครับผม ตาที่หนึ่ง อ่าสี่สิบสอง นะครับ ตาต่อไป อืม ทีมนี้มีตัวบินเป็นแซลลี่แม่มดบินนะครับ แล้วก็ตัดแร่ combo สามตัวและหนึ่งตัวหนึ่ง combo สามตัวนะครับ อ่า ตัวชนอีกสองตัว โอเค ลุยกัน มีตัวบินนะครับ ขอปรับเป็นทีมที่มีตัวกันบินสักนิดหนึ่ง แซลลี่แม่มดนี่ค่อนข้างจะเก่งมากครับสำหรับตัวบิน น่าจะเก่งที่สุดในตัวบินแล้วล่ะครับ รอบของที่ตั้งแต่ออกมาครั้งแรกนะครับ ก็ยังคงเก่งอยู่ เป็นปีแล้วก็ยังคงอึดอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็มีกบบินนะครับ ที่คนนิยมใช้กัน เพราะว่าจำเป็นต้องใช้มูลผีจีนในการจัดการนะครับ ซึ่งมันเป็นกบบินธาตุน้ำ มูลผีจีนจะเป็นธาตุไม้ เป็นธาตุแพ้ทางกัน เลยสามารถต้องสามารถจัดการได้ง่าย แต่ว่าคนที่ปั้นมูลผีจีนแม็กก็ค่อนข้างจะน้อย ทำให้นิยมใช้ตัวกบบินมากนะครับ แถมตัวกบบินนั้นยังสามารถ cooldown Ranger ลดได้ค่อนข้างเยอะ สามารถเรียกได้ไวนะครับ แล้วก็ที่ผมเลือกใช้ตัวมูลธาตุแสงแม้จะไม่ max นะครับ เพราะว่าเป็นธาตุชนะทางของตัวซารี่แม่มดบิน ตีค่อนข้างแรงมาก damage สามเท่านะครับ มืดตีแสง แสงตีมืดนะครับ สามเท่า นะครับ ทีมต่อไปกัน ทีมนี้มีซารี่แม่มดบินอีกแล้ว มาลุยกันครับ ใครที่มีริวของโคลาโบดามาจินะครับ ก็เป็น damage ธาตุไม้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าบอกว่าให้เทียบกับเอลซ่าก็เป็นยังไง เอลซ่าก็เก่งกว่าครับ เก่งกว่ามากเลยด้วย เพราะริวตอนนี้ก็ค่อนข้างจะโดน nerf หนักพอสมควร เปราะบางมาก คล้ายๆกับไทกะเลย แต่ไทกะก็ยังเก่งกว่านะครับ สำหรับเมื่อเทียบกับคิริวแล้ว สำหรับใครที่ใช้ damage ธาตุไม้แล้วยังมีไทกะอยู่ สามารถเอามาใช้ได้นะครับ ไทกะยังเก่งอยู่ ยิ่งใส่เกียร์อัปเกรดธาตุของธาตุไม้เข้าไปนะครับ ทำให้ยิ่งเก่งมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ อ่าดูนะครับ ริว ยังยืนอยู่นะครับ ฝั่งนู้น ริว ตัวคิงก็ยังดีใช้งานได้ดีนะครับ summon ต้นดอกทานตะวันมาทำ damage แต่ว่าก็โดน nerf ค่อนข้างมากนะครับ ดอกทานตะวันก็ค่อนข้างจะเปราะสักนิดนึง แล้วตัวคิงก็ตัวเปราะเช่นกัน ก็พยายามใส่เกียร์ให้มันถึกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะช่วยทำให้คิงยืนได้นานมากขึ้น อ่า มาตัวคู่สุดท้ายนะครับ ของวันนี้ อ่า ขอผ่านนะครับคนไทย แม้ว่าเขาจะมาตีผมครั้ง อ้าว มีโปรนะครับ ตีกันเลยครับ โปร อย่าให้มันเย่ยืนอยู่นะครับ มีตัวดีแท้ๆ แต่กลับทำให้สังคมเกมแย่ลงนะครับ ตีไปเลยครับ ถ้าเจอโปร ถือว่าเป็นคะแนนฟรี ทุกคนรีบตีนะครับ อ่า คนนี้โดน ถ้าขึ้นแบบนี้ครับ แปลว่า ไอ ดี ของเขาโดนแขวนไปแล้วนะครับ ไอ ดี นี้ไม่สามารถจะตีได้ อ่า แล้วก็รีผ่านไป ทีมนี้โอ้ตัวบินสองตัว เมล่าบินผมน่าจะสู้ไม่ไหวผมขอผ่านก่อนละกัน คนไทยขอผ่านนะครับ ทีมนี้โอ้โห โอ้ตัดแร่หกตัวน่าจะยาก ทีมนี้มีกบบินผมสู้ไม่ได้ไม่มีมูลผีจีน ทีมนี้ตัดแร่ห้าตัวผมก็น่าจะขอผ่านก่อนแล้วกัน ข้างบนนี้ค่อนข้างจะโหดเลยทีเดียวมีนัตสึนะครับ ตัดแร่ห้าตัวอาจจะไหวนะลองดูกันครับ ก็ตามชะตากรรมนะครับไหวก็ลองดูไม่ไหวก็แพ้ โอ้เรียกตัวค่อนข้างดีน่าจะเกียร์ใส่เกียร์ค่อนข้างดีครับเพราะใกล้ลีก Master หนึ่งแล้ว โอ้ เรียกไวมาก ฝั่งตรงข้าม เขาพัดก็ก่อนนะครับ มันจะเสียจังหวะเรารีบพัดกลับไปได้เลย โอ้ติดโคนนี่นักเรียนครับเห็นไหมครับโคนนี่นักเรียนก็ยังใช้งานได้ดีนะครับสำหรับการการพายุแม้โอกาสการติดจะน้อยแต่ว่าของเวลาใช้จริงแล้ว ผมว่าก็ปล่อยออกมาพอสมควรก็ถ้าปล่อยมาสักสี่ตัวก็ติดอย่างน้อยตัวหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ค่อนข้างจะดีเลย โอ้ทีมผมยันนัตสึไม่ค่อยจะอยู่เท่าไหร่ นัตสึยืนถึก มากเลยธาตุไฟ ลูเดียสออกมาเยอะๆหน่อยมาช่วยฆ่านัตสึเร็วธาตุน้ำ อ่ายังมีตายอยู่นะครับนัตสึ ยังมีตายให้เห็นนะครับจาก damage ของลูเดียสธาตุน้ำ อย่างที่บอกครับนัตสึ damage แรงมากเก่งแต่ถ้าใส่เกียร์ไม่ดีก็อาจจะทำให้เปราะเลยก็เป็นได้แล้วก็ สำหรับนัตสึนั้นค่อนข้างจะถึกเลยทีเดียว แต่ว่าใช้แร่ค่อนข้างจะเยอะ ทำให้มีโอกาสที่ทำให้เวลาใส่เกียร์แล้วช่องหลบ skill ตั้ง skill อาจจะไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ประสิทธิภาพของนัตสึนั้นลดลงได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ชนะ สี่ตารวดนะครับ โอ้มีโปรมาตีผมด้วยอ่าดูไม่ได้ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย